สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ วันนี้เนาะพี่นาจะพาพี่ๆน้องนะมาทำเมนูทานเล่นๆนะคะสำหรับใครที่อ่าปากอยู่ไม่เฉยนะ ชอบกินจุ๊บกินจิ๊บนะคะ แบบพี่นานี่เลยเนาะก็เก็บใบมะกรูดมานะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดนะให้ดีนะคะ แล้วก็ นำลงไป คั่วในกระทะให้น้ำแห้งนะ เพื่อความปลอดภัยเนาะเพราะเดี๋ยวลงไปทอดแล้วจะได้ไม่กระเด็นนะคะ เมนูนี้พี่นาให้ชื่อว่า ใบมะกรูดสามรสจ้า นี่เลยพี่นาทอดลงไปเลยนะคะ อือหือ นี่ทอดแบบนี้นะหอมๆรสชาติก็จะประมาณแบบหอมสมุนไพรนะหอมใบมะกรูดแล้วก็ใบมะกรูดเวลาทอดก็จะมันๆนะคะ ปรุงรสแล้วแต่ชอบเลยนะจะใส่ผงปาปริก้าใส่รสอะไรก็แล้วแต่แต่สำหรับสำหรับพี่นาพี่นาก็ใส่ใส่รสอ่าปาปริก้าลงไปแล้วก็ใส่เอ่อ พริกป่นนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ คือแล้วแต่เราชอบเลยนะสามรสสองรสได้เลยค่ะ นี่ทอดแล้วก็จะหอมหอมประมาณนี้นะไม่ต้องทอดนานนะ นานไปเดี๋ยวจะขมเนาะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะแล้วก็ปรุงรสลงไปเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะของทานเล่นของพี่นาเนาะ